สสและสวทยอยเดินทางมายังอาคารรัฐสภาเพื่อเตรียมร่วมประชุม โดยในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงระเบียบวาระการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่สองในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่สองวาระสำคัญคือพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครั้งที่สองประเด็นที่น่าจับตาวันนี้คือการหาข้อสรุปประชุมรัฐสภาว่าจะใช้ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด หรือไม่ หรือจะใช้ข้อบังคับหมวด เก้า โดยต้องอภิปรายก่อน สอง ชั่วโมงก่อนลงมติ เรื่องกระบวนการเลือกนายกรอบสอง ว่าจะสามารถเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้หรือไม่ ซึ่งมีผู้ยกมือคัดค้านการเสนอครั้งที่สองต่อเนื่องทำให้แกนนำพรรคก้าวไกลเช่นนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรและนายรังสิมันต์โรมเก็บอารมณ์ไม่อยู่ยกมือคัดค้านการปฏิบัติหน้าที่ของประธานสภาที่เปิดโอกาสให้มีผู้อภิปรายตีความว่าข้อบังคับการประชุมที่ สี่สิบเอ็ด ระบุไม่สามารถโหวตนายพิธาเป็นครั้งที่สองได้อีกแล้ว โดยระบุว่าประธานสภาไม่ควรเปิดโอกาสให้เกิดการคัดค้านนอกเรื่อง เพราะผิดข้อบังคับการประชุมเช่นกัน
เรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์โรมสมา
บังเอิญว่า ทางนี้ทาง คุณรังสิมัน
ขออนุญาตประท้วงครับ
ยกมือยืนขึ้นแล้วก็ยกมือเป็นการประท้วงผมจะให้เขาประท้วงหน่อย แต่แล้วก็ท่านพูดต่อนะครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ได้ครับ
บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา กรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่เรากำลังดำเนินการตามระเบียบวาระของการประชุม ในการที่จะต้องเลือกนะครับผู้ที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านประธานนะครับตามข้อบังคับข้อที่ห้านะครับมีอำนาจนะครับที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ ประเด็นปัญหาของเรื่องนี้ก็คือเรากำลังดำเนินการตามรัฐธรรมนูญครับ
ครับอันนี้อันนี้อันนี้
แต่ ท่านประธานต้องขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับ
ครับ
ท่าน เพื่อนสมาชิกที่ ยกมือนะครับขอหารือต่อท่านประธานกรณีนี้ มันเป็นการการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องครับ และเรากำลังดำเนินการในเรื่องของการเลือกบุคคลที่มีความเหมาะสมซึ่งอยู่ตามบัญชีตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ การดำเนินกระบวนการเช่นนี้สุ่มเสี่ยงอย่างมากที่จะผิดขั้นตอนของรัฐธรรมนูญ ดังนั้นขอให้ท่านประธานครับช่วยควบคุมการประชุมให้ถูกต้องให้ชอบด้วยกฎหมายด้วยครับขอบคุณครับ
คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคำร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่จากปมถือหุ้น ไอทีวี โดยหากศาลมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยแล้วก็จะพิจารณาข้อมูลข้อเท็จจริงตามคำร้องและหากปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้องจริงก็จะมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยและให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน สิบห้า วันรวมทั้งอาจสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดส่งเอกสารเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาวินิจฉัยด้วยโดยตั้งแต่ช่วงกลางคืนที่ผ่านมากองบัญชาการตำรวจนครบาลได้จัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนำแผงกั้นมากั้นบริเวณด้านหน้าจัดเตรียมรถบรรทุกควบคุมผู้ต้องหาขนาดใหญ่สองคันและรถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือจีโน่มาจอดดูแลสถานที่พร้อมรับสถานการณ์ทางการเมืองขณะเดียวกันศาลรัฐธรรมนูญได้ออกประกาศเรื่องอาณาบริเวณหรือพื้นที่ที่กำหนดให้ศาลรัฐธรรมนูญและสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติงานรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยโดยระบุว่าหน่วยงานทางความมั่นคงได้แจ้งต่อสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญว่าจะมีสถานการณ์ที่มีสิ่งบอกเหตุหรือข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่าอาจจะมีเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยและความไม่สงบเรียบร้อยเกิดขึ้น